ครับสวัสดีครับผมชายพลนะครับ Ford New Era สมุทรปราการนะครับครับวันนี้เอาตัวรถ Next Gen Ranger นะครับที่เป็นรถ เน้นใช้งานนะครับเป็นกระบะตอนเดียวด้วยนะครับซึ่ง จะบอกว่าเป็นคันแรกๆก็ว่าได้ครับตัวนี้ตัว กระบะตอนเดียวนะครับที่ เริ่มจะเข้ามาที่โชว์รูมแล้วครับมีให้ส่งมอบแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นกระบะตอนเดียวนะครับสำหรับเน้นบรรทุกนะครับราคาอยู่ที่ 589,000 นะครับค่าเฉลี่ยค่าน้ำมันอยู่ตัวนี้อยู่ที่ 15.2 กิโลนะครับต่อลิตรถือว่าประหยัดมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้ขุมกำลังนะครับเขามาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 2,000 นะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับก็คือเน้นเอามาใช้งานนะครับเน้นบรรทุกนะครับซึ่งแรงม้ากับแรงบิด สำหรับผมนะถือว่าค่อนข้างจะเหลือเฟืออยู่แล้วเนาะสำหรับรถบรรทุกนะครับในตลาดตอนนี้นะครับด้านหน้านะครับซึ่งตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อเป็นรถกระบะบรรทุกนะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับพูดง่ายเลยตัวกันชนหน้านะครับก็จะออกแบบเป็นกันชนทั้งแผงเลยครับ ยกทั้งแผงเลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับเน้นสีเดียวเลยนะครับเพราะว่าเราเน้นใช้งานเนาะบางทีฟีเจอร์หลักๆแล้วก็ จะต้องแบบ soft ลงนิดนึงนะครับไฟหน้ามีขนาดใหญ่ครับมั่นใจได้เลยครับว่า บางทีรถกระบะประเภทที่เราเน้นบรรทุกครับเวลาลูกค้าไปใช้งานบรรทุกมากๆปุ๊บเนี่ยครับมันจะเกิดหน้าเชิดนะครับพอหน้าเชิดนะครับตัวไฟหน้านะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับเวลาหน้าเชิดปุ๊บเนี่ยตัวไฟนะครับบางทีความสว่างนะครับเขาไม่เพียงพอเพราะว่าบางทีตัวไฟอาจจะต้องเชิดขึ้นนะครับซึ่งตัวไฟหน้าขนาดใหญ่ของ Ford Ranger ครับสามารถช่วยเพิ่มความสว่าง ได้มากขึ้นนะครับบอกเลยนะครับ ตัว ด้านข้างนะครับ จะมาล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับซึ่ง รถบรรทุกทั่วไปนะครับเราจะในเรื่องของล้อกระทะอยู่แล้วเนาะตัวนี้จะมีมาให้ นะครับ ดิสเบรกหน้านะครับดิสเบรกด้านหน้าดรัมเบรกด้านหลังนะครับ ตัวครอบแก้มนะครับก็จะเป็นครอบแก้มสีดำทึบปิดทึบนะครับจะไม่มีเทอร์โบนะครับแต่ว่าตัวนี้ confirm นะครับเป็นเครื่องเทอร์โบแปรผันนะครับตัวนี้นะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้นะครับกุญแจเป็นกุญแจแบบ นะครับสตาร์ทนะครับเป็นสตาร์ทมือนะครับตัวนี้มาให้นะครับมาดูด้านข้างก่อนครับ ด้านข้างตัวนี้เราจะมี เขาเรียกว่าผมเรียกว่าเหล็กราวด้านข้างมากกว่าเนาะ เหล็กราวด้านข้างนะครับคือเป็นรถกระบะที่เน้นบรรทุกเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับบางทีลูกค้านะครับเอาไปใช้ในการกิจการนะครับการพาณิชย์หรือครับบรรทุกของที่หนักๆนะครับที่มีขนาด ต้องการผูกหรือยึดให้มันแข็งแรงครับฉะนั้นเราจะมีราวยึดตัวนี้มีมาให้นะครับแล้วก็เสริมด้วยขอบกระบะตัวนี้นะครับก็จะมีจุดยึดของ roll bar ให้อยู่แล้วนะครับตัว Next Gen Ranger นะครับตัวทุกรุ่นเลยจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ มีมาให้ ซึ่งตัวนี้เป็นกระบะที่เน้นบรรทุกครับฉะนั้นตัวจุดยึดเนี่ยเขาจะเยอะกว่า ตัวรุ่นอื่นนิดนึงนะครับรุ่นอื่นจะมีอยู่ประมาณสัก6จุดตัวนี้จะมี8จุดนะครับมีมาให้ บันไดข้างไม่มีนะครับบันไดข้างไม่มีเพราะว่าตัวนี้เน้นรถบรรทุกนะครับเราจะไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับ ด้านท้ายนะครับออกแบบให้มีสปอยเลอร์นะครับเหมือนกันเลยครับทุกโมเดลของตัว Next Gen Ranger นะครับเราจะมีการออกแบบทั้งหมดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการออกเป็นลาย3มิติปั๊มนูนคำว่า Ranger ตัวนี้เข้ามานะครับ เปิดฝาท้ายมีขนาดใหญ่นะครับ มีช่อง4แคมให้เหมือนเดิมนะครับมีตลับเมตรมีมาให้นะครับ มิติกว้างอยู่แล้วครับกว้างขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วยิ่งเป็นกระบะตอนเดียวนะครับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความจุในห้องด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับใส่สัมภาระได้มากขึ้นสังเกตง่ายๆเลยครับตัว Next Gen Ranger นะครับตัวซุ้มล้อนะครับเขาจะออกแบบให้มีขนาดต่ำลงนะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับซึ่งตัวซุ้มล้อเนี่ยจะมีขนาดสูงขึ้นนะครับทำให้ตัวเรื่องของความจุในการใช้งานอ่ะมันน้อยลงนะครับตัวนี้ Ford ก็ได้ปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ได้การทำแก้นะครับให้ตัวซุ้มล้อเนี่ยครับมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ตัว Next Gen Ranger นะครับจะทุกรุ่นเลยนะครับจะเพิ่มตัวขอยึดด้านล่างแบบนี้เข้ามานะครับทุกรุ่นเลยนะครับสังเกตเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะไม่มี ตัวนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกค้าผูกสัมภาระนะครับของต่ำๆแบบนี้ครับ ถ้าเราไปผูกกับด้านบนนะครับมันไม่สามารถยึดสินค้าหรือยึดสัมภาระได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าลูกค้านะครับใส่ของสัมภาระที่มีจำนวนจำกัดหรือจำนวนน้อยนะครับสามารถยึดนะครับจาก หูยึดด้านล่างนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ผูกสัมภาระได้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแข็งแรงครับ นี่คือรอบคันนะครับตัวกระบะ เขาเรียกว่าอะไรตอนเดียว หัวเดียวตัวเตี้ยนะครับตัวนี้จะทำมา2รุ่นครับจะมีตัวขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้เอามาให้ชมก่อนครับตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ตัวด้านข้างนะครับกระจกยังเป็นไฟฟ้านะครับมีไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวหากุญแจแป๊บนึง เป็นกระจกไฟฟ้าครับ นะครับกดคลิกเดียวครับ ไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับ ผมชอบมากเลยอ่ะครับผมชอบ Next Gen Ranger นะตัวใหม่ก็คือว่าสังเกตว่ารถทุกรุ่นนะครับเขาจะมีไฟหน้าออโต้มาให้เลยครับ เนี่ยครับไฟหน้าออโต้ หาฟังก์ชันหาสเปคนี้จาก โมเดลอื่นแทบไม่มีนะครับ ในรถรุ่นที่เกรดต่ำๆหรือว่ารถที่เน้นบรรทุกอะครับส่วนมากไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าปกตินี่คือให้ไฟหน้าออโต้มาให้เลยครับความสามารถไฟหน้าออโต้นะครับออโต้ เวลามืดนะครับระบบไฟจะเปิดให้นะครับสำหรับตัว Next Gen Ranger นี่คือตัวกระบะตอนเดียวนะครับ มาด้านใน ในราคา 589,000 ผมว่าคุ้มนะ ได้หน้าปัดขนาด 8 นิ้วคำสั่งภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูฟีเจอร์ต่างๆได้หมดเลยครับ ประตูด้านไหนเปิดหรือปิดไว้เขาจะโชว์ให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดโหมดขนส่งนะครับ เรื่องของหน้าปัดเราดูได้เลยครับ นะครับ จะเป็น trip A trip B หรือว่าอัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันในถังนะครับ สามารถเซตเป็นค่าภาษาไทยได้นะครับ รวมถึงหน้าจอนะครับ หน้าจอที่ขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ sync พูดง่ายเลย หน้าจอ sync เหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay โดยไม่ต้องใช้สายได้เลย นี่คือ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้มากขึ้นนะครับ ผมว่าฟีเจอร์พวกนี้เป็นฟีเจอร์ที่ จะบอกว่าใหม่ไหมก็ใหม่นะครับ ใหม่ใหม่ในรถณปัจจุบันที่มีมาให้นะครับ ระบบแอร์ก็ปรับเป็น manual ได้ครับ หรือว่าจะปรับเป็นดิจิตอลได้หมดเลยนะครับ สไลด์หน้าจอ นะครับ นี่คือรถกระบะ 589,000 นะครับ ฟีเจอร์ทำได้ขนาดนี้นะครับ เมนู สักครู่นะครับลองสตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง ก็ ตัว Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะครับ ผมก็ยัง confirm เรื่องของ แอปพลิเคชันที่ Ford มีมาให้ก็คือตัว Ford Pass นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์กับรถยนต์นะครับ เข้าหากันได้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คว่ารถเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ รถเราเนี่ยมันมี ระยะการเช็คระยะถึงไหนนะครับเขาจะแจ้งสถานะในโทรศัพท์ให้เราได้ทราบนะครับได้เลย Airbag นะครับ Airbag Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับ เป็น Airbag คู่มาตรฐานนะครับ นี่คือกระบะของเมืองไทยครับ ปกติที่ผมเห็นนะ ทั่วไปก็จะเป็น Airbag ใบเดียวนะครับ Airbag ใบเดียวแต่ราคาในสูงเวอร์สูงเวอร์มีครับมีแต่ Ford Ranger เรามี Airbag ให้เลยครับอุปกรณ์มาตรฐาน 2 ใบนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้ามีมาให้ ไฟหน้าออโต้มีมาให้นะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วมีมาให้ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay หน้าปัดภาษาไทย พวงมาลัยไฟฟ้า นี่อยู่ในราคาที่เป็นรถกระบะ จะบอกว่ารถกระบะที่ low สุดนะครับในตลาด แต่ฟีเจอร์ที่ให้นะครับมันผมว่ามันมีมูลค่าคุ้มค่ามากกับราคาที่ 589,000 นะ ถ้ามุมมองของผมนะ ส่วนฟีเจอร์ทั่วไปก็ยังมีครับ สายชาร์จนะครับ 2.0 ไม่ 2 ช่องเลยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ Type C นะครับ แล้วก็ USB 2.0 นะครับ ส่วนแท่นชาร์จ wireless จะไม่มีนะครับ แท่นชาร์จ wireless จะมีตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะครับ confirm เนาะ มาด้านหน้าก็เหมือนเดิมครับ แผงหน้าปัดแผง ม่านบังแดดก็มีมาให้ 2 ฝั่ง ฝั่งนี้ก็มีกระจกนะครับ นี้ แล้วก็มีไฟห้องผู้โดยสารมีมาให้นะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับตัว Ford Next Gen Ranger นะครับ เขาถ้าลูกค้าต้องการดูคู่มือใช่ไหมครับลูกค้าสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันตัวนี้คือเอาพูดง่ายหน้าจอตัวนี้ Sync 4A ตัวนี้ครับหน้าจอ iPad ตัวนี้ครับเข้าไป สามารถเข้าไปดูได้ครับเมนูภาษาไทยนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าไอ้ปุ่มนี้ไอ้ปุ่มนี้ปุ่มนี้มันทำงานยังไงเราสามารถคลิกดูได้เลยครับเป็น manual ภาษาไทยในตัวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่จะเป็น manual ที่เล่มหนาๆหนาๆนะครับเราไม่มีละตัวนั้น ด้านหลัง นี่จะเป็นช่องด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีแม่แรงนะครับ นอกตัวนี้มันเป็นกระบะตอนเดียวครับเราไม่ค่อยเน้นเรื่องของสัดส่วนด้านหลังอยู่แล้วเนาะ เพราะเป็นกระบะเน้นใช้งานนะครับ ถามว่ากว้างไหมกว้างครับ ที่ผมไปนั่งเมื่อกี้นะกว้างผมสูงอยู่ที่172ครับ ถือว่ากว้างนะครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้เป็นกระบะที่น่าใช้มากเลยครับราคา 589,000 นะครับแล้วก็ ทำค่าเฉลี่ยได้ถึง 15.2 กิโลลิตร พูดถึงว่าถ้าราคาน้ำมันต่ำกว่านี้หน่อยนะครับเราจะประหยัดน้ำมันได้มากกว่านี้นะครับอย่าลืมนะครับสุดท้ายแล้วหากต้องการนะครับ อยากทราบสเปคนะครับอยากทราบออปชันตัวรถ Next Gen Ranger รุ่นใหม่ๆนะครับ จะบอกว่าตอนนี้ตัวรถ Next Gen Ranger ครับมีหลากหลายมีหลายออปชันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆข้อมูลต่างๆการใช้งานต่างๆนะครับบางทีครับการซื้อรถรุ่นใหม่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดลูกค้าที่ต้องการมากที่สุดก็คือเรื่องของสเปคการใช้งานนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆที่ Ford ให้มานะครับมีความซับซ้อนนะครับมีข้อจำกัดของการใช้งานนะครับหากจะซื้อรถทั้งทีครับนอกจากแคมเปญแล้วอย่าลืมนะครับที่ปรึกษาการขายที่มีความรู้นะครับสามารถตอบปัญหาลูกค้าได้นะครับสามารถแนะนำฟังก์ชันการใช้งานนะครับสเปคออปชันต่างๆนะครับที่สามารถตอบให้ลูกค้าได้ ให้ความมั่นใจนะครับและกล้าที่จะใช้ Ford Next Gen Ranger ครับสุดท้ายนี้หากต้องการ ซื้อรถนะครับสอบถามแคมเปญนะครับหรือว่าสอบถามทดลองขับนะครับโทรมาครับ 062-614-9593 ครับผมชายพลครับ Ford New Era สมุทรปราการขอบคุณครับ